ก้อยรัชวินโชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกคนที่สองพร้อมโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่น หลังท้องสี่เดือนแล้ว เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอีกคู่ค่ะสำหรับก้อยรัชวิน และตูนบอดี้สแลมซึ่งตอนนี้ใกล้ที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้ามาเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์ขึ้นอีก หลังก้อยกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเข้าสู่สี่เดือนแล้วล่าสุดสาวก้อยได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักของครอบครัวสี่พ่อแม่ลูก ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมถือใบอัลตราซาวด์ลูกน้อยในครรภ์ระบุแคปชั่นว่า ความสุขรอยยิ้มของทะเล เมื่อจะได้รู้ว่าเป็นพี่ชาย ความสนุกคูณสองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วท่ามกลางแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดี และทายเพศลูกคนที่สองกันยกใหญ่ ส่วน baby ตัวน้อยจะเป็นเพศใดนั้น ต้องรอให้แม่ก้อยพ่อตูนออกมาเฉลยอีกครั้งนะจ๊ะ